ยังหิวอีกเหรอ หิวอีกใช่ไหม เอาขนมปังทั้งชิ้นเลยไหม ทั้งกล่องเลยนะ เลียปากหมายความว่าไง โอ้ย ขอกินแน่ ขอกินแน่ กินแน่ ห้าวเด็กดำเอ้ย กินแน่ เศร้ามาแน่ อยากกินเลย โอ้ย ขอแน่ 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 โอ้ย หัวหน้า อยากกิน โอ้ย จักจะแน่ ลาบปากแล้ว โอ้ย หิวดิ หิวดิ โอ้ย หัวหน้า เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยนะมนุษย์นะ ขอกินก็ไม่ได้ให้กินนะ ในบิ๊กซี วันนี้คงได้กินแค่นี้แหละ ขอขนมปัง กินไมโลไหมนี่ โอวัลติน กินไหม เอ้ย อะไรวะมนุษย์ มันจะเอาอะไรให้กูกินเนี่ย โอ้ย